สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทำบุญถูกหวย สิบ วิธีต่อบุญ ถ้าไม่อยากทุกขลาภ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของการเมื่อเราถูกหวย จะต้องทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญให้กับชีวิตได้ยังไงกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับใครที่เคยถูกหวย หรือว่าเพิ่งจะถูกในงวดที่ผ่านมา ไม่ว่าจะถูกมากถูกน้อย ถือว่าเรามีโชคมีลาภมีบุญนะคะ แต่บุญนี้ก็ได้ใช้ไปแล้วในการถูกรางวัลการเสี่ยงโชคค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีถึง สิบ วิธีด้วยกัน ที่เราต้องทำบุญเมื่อถูกหวย เป็นการต่อบุญชีวิต ไม่ให้เป็นตามความเชื่อที่ว่าทุกขลาภ สร้างบุญกุศล แล้วจะได้มีโอกาสถูกในงวดต่อๆไปนะคะ เคยได้ยินความเชื่อนี้ไหมคะว่า หากรับโชคก้อนโตแล้ว ทุกขลาภจะตามมา ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณว่า คนที่ถูกหวยใหญ่มักจะมีโอกาสได้ใช้เงินไม่นาน เพราะเป็นการรวยแบบพลิกชีวิต จากจนมารวยล้นฟ้า ดังนั้นจึงไม่สมเหตุสมผล ราวกับเป็นความสุขสุดท้ายในชีวิต หรือว่าทุกขลาภ เพราะฉะนั้นเราควรจะนำเงินที่ถูกหวย ถูกรางวัล ไม่ว่าจะรางวัลเล็กหรือใหญ่ ได้เงินมากหรือน้อย ก็ให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญต่อชีวิตซะนะคะ มาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยค่ะ เพื่อเป็นการต่อบุญนะคะ ให้รักษาศีลห้าค่ะ การถือศีลห้าจะช่วยส่งเสริมดวง ทำให้จิตใจมั่นคง วิธีการทำบุญง่ายๆที่สามารถทำได้หลังถูกหวยก็คือ ต้องหมั่นถือศีล ไม่พูดโกหก ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนคนอื่น ก็จะทำให้มีโชคมีลาภ นำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะคะ ถัดมาคือให้ทำทานชำระหนี้สงฆ์ การทำทานด้วยการไปหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟที่วัด ช่วยให้มีโชคลาภ เป็นการชำระหนี้สงฆ์ที่เคยทำมาในอดีตเช่น ในชาติที่แล้วอาจเคยเข้าวัด แล้วนำทรายติดเท้าออกไปก็เป็นบาป เราจึงควรต้องไปชำระหนี้สงฆ์นะคะ ถัดมาให้ทำทานถวายข้าวสารให้วัด การถวายข้าวสารจะช่วยให้ชีวิตรุ่งเรือง ชีวิตอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ตลอด ไม่อดไม่อยากทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ดังนั้นหลังจากถูกหวยแล้ว ให้รีบไปทำบุญถวายข้าวสารอาหารที่วัดค่ะ ถัดมาให้ช่วยบริจาคให้คนยากไร้ การเข้าไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า ช่วยเหลือคนพิการ หรือว่าช่วยเหลือผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่ช่วยต่อดวง ให้มีความร่ำรวยมั่งคั่งยิ่งขึ้นนะคะ โดยสามารถนำของไปบริจาคที่มูลนิธิใดก็ได้ หรือจะเป็นการบริจาคเงินด้วยการโอนเงินก็ได้ เป็นวิธีทำบุญหลังถูกหวยที่ควรทำมากที่สุดค่ะ ถัดมานะคะ ให้ทำบุญถวายโลงศพ หลังถูกหวยแล้วอยากมีชีวิตที่ยืนยาว ต้องไปบริจาคโลงศพ หรือทำบุญโลงศพ ตามวัดหรือสถานที่ที่รับบริจาค เนื่องจากการทำบุญนี้จะช่วยให้เรามีอายุที่ยืนยาว มีสุขภาพที่แข็งแรง คนดวงตกก็จะต้องมาทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ เพื่อต่อชะตาชีวิตให้อายุยืนนานค่ะ ถัดมาการทำบุญแจกหนังสือธรรมะ ถ้าในชีวิตถูกหวยครั้งใหญ่ ควรบริจาคหนังสือธรรมะ ให้โรงเรียนที่อยู่ต่างจังหวัด ผลบุญที่ทำจะช่วยทำให้เราเป็นคนที่มีสติปัญญาดี จิตใจผ่องใส ทำให้มีโชคลาภเงินทอง และมีธรรมะในจิตใจนะคะ ถัดมาคือการทำบุญปล่อยปลาที่วัด หากถูกหวยให้หาเวลาไปปล่อยปลา ปล่อยสัตว์ เพราะเป็นการช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะตาย ที่ถูกนำมาขังไปทำอาหาร ทำให้พวกมันมีอายุยืนยาวขึ้น ผลบุญจะช่วยส่งให้เรามีอายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรงเช่นกันค่ะ ถัดมาคือการไหว้พระขอพร หลังจากที่ถูกหวยแล้ว ควรไปไหว้พระที่วัด เพราะการไหว้พระจะช่วยเสริมสิริมงคล ทำให้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ช่วยปกป้องคุ้มครอง ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย และมีโชคลาภในชีวิตค่ะ ถัดมาคือการถวายน้ำมันใส่ตะเกียงวัดค่ะ หลังจากไหว้พระควรจะแวะถวายน้ำมันใส่ตะเกียงที่วัด การเติมน้ำมันตะเกียงจะช่วยทำให้ชีวิตสว่างไสวและมีแสงส่องนำทางในยามที่ชีวิตพบกับปัญหา หลังถูกหวยก็ห้ามพลาดนะคะ ถัดมาวิธีสุดท้ายค่ะ การทำบุญถวายสังฆทานที่วัด การทำบุญหลังถูกหวยที่ห้ามพลาดก็คือ การไปถวายสังฆทานที่วัด เพราะเป็นการช่วยดำรงศาสนาให้อยู่ ทำให้พระสงฆ์มีเครื่องใช้ เครื่องนุ่งห่ม อาหารและยารักษา อานิสงส์นี้จะส่งให้ไม่ขาดแคลนในภายภาคหน้า เกิดมากี่ชาติก็มีกินมีใช้ และมีฐานะที่ร่ำรวยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเปิด สิบ วิธีต่อบุญ ให้ทำบุญเมื่อถูกหวย ถ้าไม่อยากมีทุกขลาภนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ